เมื่อเรากดกับตี้คอม เจอปักธงใส่จะเป็นยังไงไปดู
ไม่อะไรหรอก
ฝั่งมันไม่มี buff แต่มันมี
ไม่รู้ผมละโดนสี่ศูนย์ละ
<laughs> ไม่มี buff แต่เราโดนสี่ศูนย์ก็เฮี้ยอยู่นะ
ไม่โดนแล้ว
มันดักยิงมันดักยิง
เฮ้ยเหี้ยยิงรอกูเลย
ยิงงานระวังซ้ายยิงไง โอ้วิ่งซ้ายวางหัวแตกนะ
ตาย
ซ้ายมีซ้ายมีซ้ายมีมันออก
เดี๋ยวมาแล้ว
มาแล้ว
อุ้ยจะดาวแล้วโดนไปเท่าไหร่ไม่รู้อะร้อยกว่าร้อยยี่สิบ
โอ้โหให้โดนว่ะ ตรงไหนยิงไม่รู้ตรงที่สามตัวโอ้ยปักธงใส่ด้วยโอ้โหเอาเอาเอา
ตายดาว
เฮ้ย
เอา
หลังกล่องตัวนึงอยู่ตรงนี้แล้ว
ดึงมาดึงมันจะดึงมันจะดึงมันจะดึงมันดึงอยู่
โอ้แม่งอยู่ตัวเนี้ยตรงนี้ไม่เห็นโดน
ดึงมัน
มีตรงนี้สองตัวนี้สองตัว
โอ้ไอ้สัตว์เอ้ยไอ้ไอ้นี่แม่งเลือดเลือดหมด
โอ้โห
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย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 พี่เขาเอา
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
จัดเลย อย่างนี้เจอได้ทั้งคืนนะครับพี่ผมบอกก่อนอย่างเงี้ยผมบอกก่อนผมไม่ยอมด้วย
โดนโดนที่ไม่ให้คืนเลย
ผมบอกเลยว่าอย่างนี้ทำไมพูดอย่างเงี้ยวะน้องโอ้ยว่าโดนมันยำดิ
หยุด หยุดหยุด
ไม่เลียแล้วไม่รู้เรื่องอ่ะ
ขวาจะมีนะขวาน่าจะมีนะขวา
ต้องหยุดเรียนแล้ว
ขวาน่าจะมีนะขวาตรงนั้นอะดูดีๆนะ ง้างแล้วอยู่บ้านเขียว ขึ้นละ
วิ่งขึ้นมาอีกแล้วนะ
โอ้ยระเบิดอีวีน
ไม่แม้วอลด้วยไม่อยากวิ่งมั่วเลยหมวกก็ไม่มี
เฮ้ยมันได้มาแล้วมันได้มาแล้วระวังนะคอม
ดาว
อุ้ย
เฮ้ยขอปั๊มยาก่อน
ร้อยห้าเก้า
นี่ปั๊มยาก่อน
ออกมาวันเดี๋ยวจอให้เดี๋ยวจอให้
ยิงยาว
ยังน่าหลับอยู่ เหี้ยเกมมันได้เปรียบสัตว์เลย
ร้อยห้าเก้าอีก สามตัวสามตัวซ้ายมืออ่ะ
มันมีปืนฮิวมันมันมันมีปืนฮิวนะเว้ย
เฮ้ยด้านขวาได้ป่ะสองคนเองด้านขวาได้ป่ะมันออกซ้ายกันตัวนึง ร้อยห้าเก้าอีก
ไม่ผมไม่มีวอลเป็นหรอก
มันมีปืนมันมีปืนฮิวหมดเลยดูดิ
คือ
ไม่แม้วอลเล่นไม่อยาก
ต้องยิงปืนฮิวอ่ะ
โอ้มันยิงหัวเอาไว้ที่ตรงไหนวะดึงได้ป่ะวิ่งมาดึงหน่อยดิ
วิ่งมั่วเลย
โอ้ยมันยิงไงวะ
มันมีคนรับไป
เฮียไม่ทันหรอกมันขึ้นไปแล้วหาละ
อุ้ยสไนยิงอีกแล้วไอ้เหี้ยสไนอยู่ข้างบนเนี่ย
โอ้โหแม่งหันไปสวนไม่ทันโอ้โห มึงไม่ตีถึง
โอ้ยโดนสไลด์
ไม่งเก็บก่อนเลยกินอะ
สวยมาแล้ววิ่งมาแล้ว
แล้ว ได้อยู่ได้อยู่
ข้างในข้างในในบ้านในบ้าน โอ้โห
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 ละ
โอ้โหแม่งเอ้ยโดนหัวสิบสี่โดนตัวสิบสามยากด้วย
โคตรเบาอ่ะ
ขวาจะวิ่งนะ
อยู่เยอะมากพี่สาว ห้าร้อยห้าสิบห้า
สามีป่ะพี่
เมื่อกี้ซ้ายมีตัวออกปะ
ไม่เห็นวะ
ไม่เห็นเลย
ไม่ไงก่อแตกแล้วด้วย
ชิดบ้านแล้วเหรอ
ชิดบ้านชิดหน้าบ้านแล้วบ้านฟาร์มชิดหน้าบ้านแล้วตัวผู้หญิงอ่ะ
ชิดเป่งแล้วมันชิดบ้านไม่มีใครชิดบ้านเลย
สว่างคาต้า
อยู่ใต้บ้านอยู่ยังไม่ขึ้นชั้นสอง
อืม
อะไรไม่อยู่ไหนวะบนบ้านอะอะไรบ้านลงแบบ
ไม่ขึ้นชั้นสองอ่ะนะ
ห้าร้อยห้าเก้า
โหเฮีย
ไหนคมด้วยดิ
ไปไปไปห้องนี้แล้วไปห้องนี้แล้ว
อะไรห้องนี้ได้ภัยเหรอ
เจ็บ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 
ห้องมาอ่ะ
ยิงให้หน่อยหน่อย
ยิงไม่ได้หรอไปไหนแล้ววะ
ขึ้นบ้านไปแล้ว
ข้างในดันมาหลังกล่อง
เข้าบ้านไปไอ้สาว
เอ้ยนี่นะพี่เอ้ยขวาขวามือพี่เลยข้างในอ่ะอยู่หน้าอยู่บ้านไม้แล้วข้างในอ่ะ
แล้วดับแล้ว ซ้ายมืออยู่หลังกล่องแล้วดับแล้วแล้วก็บ้านไร
ดาว
อุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยขวายิง
บ้านไม้มีตัวพี่
ตรงเล่าเหล็กอ่ะ
บ้านไม้ขวา
โหลหน้าผม
ระดับระดับตรงป้ายระดับตรงป้าย
ขวามีอีกเปล่าวะ
อยู่หลังบ้านตัวหนึ่งอ่ะหลังบ้านตัวหนึ่งอ่ะ หลังบ้านฟาง
เล่นซ้าย
แม่งโดนหัวเม็ดละสิบสี่จุดห้าบ้าหรือเปล่า
ใต้วาปิดทางซ้ายแล้วล่ะมันวิ่งแล้วขวา
แล้วหนึ่ง
สวยวิ่งขวา
โอ้
หลังระดับหลังระดับ
ไม่โคตรเบาเลย ไม่ผมไม่มีไม่หรอก
โอเค
ก็มาดิ
ไม่เห็น
แต่เจอเจอศูนย์พิฆาต โอ้
เอ้า
โอ้
โหสี่กี่
อะไร
โห
ตัววะเนี่ยหนึ่งสอง
ไอ้เหี้ยข้างบนอีกอะ
อ๋ออันนี้คืออะไรเนี่ย
สามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดตัวโอ้โห
แบบใกล้ๆเกินอะนะ
ด่านนี้ต้องเล่นเล่นเร็วอ่ะต้องซื้อคลิปยัดน้ำมันอ่ะ
อันนี้มันคืออะไรเนี่ยผมไม่เคยเล่นด้วยเนี่ย
จิ้มแม่งเลยพี่
เฮ้ยกระสุนไม่จำกัดเหรอ
ใช่ใช่ใช่
จำกัดจำกัด
ไม่จำกัดเลย
กระสุนน่าจะไม่กัด เฮ้ยเล่นดีนะ
โอ้ยยังเออเลย
เราต้องเอาชนะมาให้ได้นะ
โอ้แม่งดันโคตรเย็นเลย
น่าจะดันน่าจะดันว่ะ
ไม่งั้นมันไม่มีของเล่นแหละแม่งเอ้ย
ขวาร้อยห้าเก้า
เอ้ยกระสุนก็เอ้ยไอ้บอลจำกัดใช่ไหม
ครับพี่ครับ
เอาขวาได้ปะ
ถ้าผมจะดาวหนึ่ง
ดาวหนึ่ง
ตัวจุดส้มมองส้มอ่ะ ดาวหนึ่ง เอ้า
ลากก่อนลากก่อน
ดาว
สวย
ทำไงอ่ะทำไมทำไมอ่ะทำไมอ่ะได้วินเยอะแล้วเก่งเหรอได้วินเยอะแล้วเก่งเหรอได้วินเยอะแล้วเก่งเหรอขอซ้อมก่อนเดี๋ยวกูจะแพ้แล้ว
ตายเลย
ซ้อมก่อน
<laughs> เดี๋ยวเพิ่งรีบแพ้ดิ
ซ้อมก่อนนี่อ่ะเดี๋ยวกูจะแพ้แล้ว ไม่ใช่หรอก
ขอของหน่อย ขอของหน่อย ของอยู่นี่
เราเดินเซฟหน่อยไม่เอาชัวร์นะเอาชัวร์นะไม่เอาแบบ
ไม่แพ้หรอก
อะไรนะขอชัวร์เลยนะ
ยังปืนผมปืนเจ็ดปีด้วยไง skin อุ้ยได้สองยาดีกว่า
โคตรแรงอ่ะ
มันบวกอะไรอ่ะ
อืมปืนเมื่อก่อนเลย
ไม่รู้แต่แต่มันยิงแรงนะ
ปืนที่เข้ามาเมื่อก่อนเลยอะที่เข้ามาครั้งแรกอ่ะ
ซ้ายหนึ่งตัวว่ะซ้ายสองตัวเลย ซ้ายสองตัวมันดันซ้ายซ้ายเล็กมันล็อกล็อกฐานตัวหนึ่งซ้ายหมดสามอ่ะฐานหนึ่งตัวแล้วก็คอยเนอร์อีกตัวหนึ่ง
ใช่สองตัว บนมีปะ
มาขึ้นข้างบนละบนข้างบนละ
เนี่ยเนี่ยตรงนี้บน
ขึ้นบนตัวหนึ่งเออข้างบนตัวหนึ่ง
เฮ้ย
เอ๊ะเอาเอาข้างล่างได้ปะพี่
หลังหลังหามันตัวนึง
เอาข้างล่างได้ปะ โอ้แม่งโดนหมดไปเจ็ดแปด
เฮ้ยโหลมาร์คมาร์คเจ็บนะมาร์คโดนไปร้อยหนึ่ง
ดาวดาว
มาร์คใช่
เอ้ยบน
ใช่ใช่ใช่
ดาวดาวหนึ่งดาวหนึ่งแล้วบน
แต่บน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 
เห็นบนละ
แบบนี้มีกลิ่นนะมีกลิ่นนะมีกลิ่นนะ
ไม่โดนเลย
เฮ้ยโหล
กำลังขึ้นไป
ยิงไม่โดนเลย
ยื้ออยู่ยื้ออยู่เร็วๆขึ้นมาขึ้นมาปิดไอ้บอลอยู่
โอ้โหสิบเม็ดโดนไม่โดนสักเม็ดโอ้โหเลิกเลย
มาโดดมาโดดมาโดด
ไม่ตายละเองเหลือปากไกลหนุ่มเป็นนึงพี่ผมขอเจ็บไปนะครับ ไปปากไหว
ทำอะไรอ่ะ
วันไปวัน
ทำอะไรมาดิขึ้นมาดิสลัมสลัมทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวจอให้เดี๋ยวจอให้อยู่หลังไอ้บอลใช่
ทำอะไรอ่ะสลัม
มีคอมเมนต์ขอมาอีกแล้ว
ทีนี้ก็ตีไหมวะ
คาเฟอีน จังหวะเด้ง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 
อุ้ยเจ็บมากร้อยห้าเก้า
นี่ไงไปแล้วหนึ่ง ไปแล้วสอง
ร้อยเก้าร้อยเก้าเอ้ย
มาดี
สามสามแล้วน
สามสาม
ลบอุ้ยขอบคุณครับผมขอบคุณครับอ่ะก็ไม่ต้องเพิ่มเวลาไม่ต้องบวกเวลานะอุ้ยใช่เหรอวะ
ะ
มีสิทธิ์หรือเปล่ามีสิทธิ์หรือเปล่าเอ้ยผมมีนี่นะชิปก่อนนะ
เจ็ด เจ็ดชั่วโมง เจ็ดสิบ บวกปั๊บแล้วก็ลบอีกห้าเก้าโอ้โห โอ้โหเวลากู
แล้ว
ขึ้นลบเป็นตัวเลขบนตัวอักษรอาราบิกเลย
พี่วางชิปก่อนอันหนึ่ง
เกมท้ายแล้วปิดไปเลยเนาะ
ไม่มีคนเอาชิปต่อเหรอ
จะเล่นขวานะ
ขึ้นกล่องก็เมียนเลยกัน
ปิดเป็นที่ฝั่งนี้หรือเปล่า
ยิงอะไรเหี้ยยิงสิบเม็ดไม่โดนสักเม็ดคิดว่าไงวะมันยืนบนแน่เลยกูว่า
ยิงตั้งร้อยสิบสามสี่
ผมขึ้นฮอนะ
โอเคมันไม่ยืนมันไม่ยืนมันไม่ยืน
ยิงให้
มันน่าจะดันนะ
ไม่ดันเลยไม่ดันเลย
เนี่ยมันดันลงเลยเนี่ย
ดันตรงไหนวะเฮ้ย
หนึ่ง
รออย่าเพิ่งดันนะ
ถ้ามันดันเล่น
ซ้ายเต็มเลย
อย่าเพิ่งดัน
ถอยก่อนนะ
เฮ้ยมันเล่นซ้ายเหรอ
ซ้ายไกลก็มี
แล้วตัวขวา
ก็ลองชั้นลอยชั้นลอยลองมันขึ้นนะมันจะดันถมชั้นลอยนะโหล
มันขึ้นชั้นลอยนะ
โอเคขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
พี่ระวังนะลอกหลีกอ่ะ
ร้อยสิบร้อยสิบชั้นลอยอ่ะ
ร้อยห้าสิบห้าร้อยห้า
อยู่ซ้าย
ข้างล่างข้างลอยมีอีกตัวนึง
เออมันมีสองตัวเลย
ขึ้นไปแล้ว
ขึ้นไปอีกตัว
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ตัวไกลตัวไกลตัวนึง
ตัวขึ้นไปโดนเจ็ดสิบ แม่งเดี๋ยวตัวไกลนี่ต้องโดนขึ้นไปละ
เฮ้ยมาดึงเพื่อน
เจ็บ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  มันตกนะตัวเจ็บตกตกไปเจ็บมาก
ตัวไกลเจ็บอุ้ยอุ้ยตัวไกลยิงข้างล่างยิงผม
ดาวไปหนึ่งหัวแตก
เหลือตัวตัว
ดาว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 เดี๋ยว
ล่างตัวนึง
ตัวเดียวตัวเดียว
เดี๋ยวข้างล่าง มาดิโง่มึงยืนเต้นแต่มันดิมึงยืนเต้นแต่มันดิมันเก่งมาจากไหนวะ
ขอมาอีกแล้ว
ยืนเต้นแต่มันดิ
แอคแป๊บแอคแป๊บ
คาเฟอีน
ขอจอก่อน
เฮ้ยอยู่ใต้ชั้นลอยนะอยู่ใต้
มันจะเก่งมาจากไหน
เด้ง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 คิดติ
ชั้นลอย
อุ้ย
คิดถึง
ฮะ
มันดัก
คาปูชิโน่
ชิบหายแล้วไอ้เหี้ย
ใจเย็นใจเย็นมันดักอยู่
เอสเปรสโซ่
สวย
เอ็ม วี ไฟนะเอ็ม วีไฟกับวูฟ
อาราบิกา
นี่ไง
สวย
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 ซ้ำแล้ว
ฮ่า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 
โดนก็ได้
โบ
จะได้พักกอดลูกเมีย
ขอบคุณครับ